สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับรายวิชาฟิสิกส์ชั้นม.5 บทที่ 12 เสียง หัวข้อที่ 2 การได้ยินเสียง การได้ยินเสียง จากที่ได้กล่าวมาแล้วนะครับว่าการที่เราจะได้ยินเสียงนั้นนอกจากปัจจัยด้านความถี่ของเสียงที่หูของมนุษย์สามารถตอบสนองได้แล้ว พลังงานเสียงซึ่งเกี่ยวข้องกับแอมพลิจูด ของคลื่นเสียงก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลต่อการ ได้ยินเสียงเช่นกัน ซึ่งเราจะได้ศึกษาในหัวข้อนี้ หัวข้อย่อยแรกนะครับ ความเข้มเสียง เสียงเกิดจากการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียง และเกิดการถ่ายโอนพลังงานไปยังอนุภาคอากาศที่อยู่รอบๆ จนกระทั่งถึงหูเราทำให้เราได้ยินเสียง เสียงที่หูได้ยินอาจจะดังหรือค่อย ขึ้นอยู่กับพลังงานของคลื่นเสียง โดยพลังงานของคลื่นเสียงจะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับแอมพลิจูดของคลื่นเสียงนั้น ศึกษาได้จากแผนภาพนี้นะครับ รูป 12.8 การเปรียบเทียบเสียงที่มีแอมพลิจูดมาก รูปกอไก่กับเสียงที่มีแอมพลิจูดน้อย รูปขอไข่ จะเห็นว่า เสียงที่มีแอมพลิจูดมากนะครับ จะมีความดันที่เปลี่ยนแปลงเทียบกับตำแหน่งมากกว่า เสียงที่มีแอมพลิจูดน้อย แล้วก็การกระจายตัวของภาคอากาศนะครับ ก็จะอยู่ชิดกันมากกว่า อัตราการถ่ายโอนพลังงานเสียงของแหล่งกำเนิดมีค่าเท่ากับพลังงานเสียงที่ออกจากแหล่งกำเนิดต่อหน่วยเวลา ซึ่งเรียกว่ากำลังเสียง ผู้ฟังจะได้ยินเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงที่มีกำลังเสียงมาก ดังกว่าเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงที่มีกำลังเสียงน้อย เมื่ออยู่ห่าง จากแหล่งกำเนิดเสียงเท่ากัน กำลังเสียงที่แหล่งกำเนิดเสียงส่งออกไปต่อหน่วยพื้นที่ที่ตั้งฉากกับทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่นเสียงเรียกว่าความเข้มเสียง สามารถเขียนความสัมพันธ์ได้ในรูปสมการ I เท่ากับ P ส่วน A เมื่อ I คือความเข้มเสียงมีหน่วยวัตต์ต่อตารางเมตร P คือกำลังเสียงของแหล่งกำเนิดเสียงมีหน่วยวัตต์ A คือพื้นที่เสียงเคลื่อนที่ผ่านในทิศตั้งฉากมีหน่วยตารางเมตร โดยความเข้มเสียงมีค่าลดลงเมื่อระยะห่างจากแหล่งกำเนิดเสียงมากขึ้น สำหรับ แหล่งกำเนิดเสียงที่เป็นจุดจะแผ่คลื่นเสียงออกมาทุกทิศทาง โดยมีลักษณะเป็นพื้นผิวทรงกลม ที่มีแหล่งกำเนิดเสียงอยู่ที่ศูนย์กลางของทรงกลม ความเข้มเสียงจากแหล่งกำเนิดณตำแหน่งที่อยู่ห่างจากแหล่งกำเนิดเสียงเป็นระยะ r มีค่า I เท่ากับ P ส่วน 4 พาย r ยกกำลังสอง นั่นคือความเข้มเสียงแปรผกผันกับกำลังสอง ของระยะห่างจากแหล่งกำเนิดเสียงเช่นที่ระยะห่างจากแหล่งกำเนิดเสียง ที่เป็นจุดเป็นระยะ R 2R 3R มีความเข้มเสียงเป็น I I ส่วน 4 I ส่วน 9 ตามลำดับดังรูป 12.9 ครับก็คือเป็นไปตามรูปนี้ ตัวอย่าง 12.5 แหล่งกำเนิดเสียงที่มีกำลังเสียง 80.0 วัตต์ ความเข้มเสียงที่ตำแหน่งซึ่งอยู่ห่างจากแหล่งกำเนิดเสียง 2.50 เมตร มีค่าเท่าใด แนวคิด ใช้ความสัมพันธ์ I เท่ากับ P ส่วน 4 พาย R ยกกำลังสองเพื่อหาปริมาณที่เกี่ยวข้อง วิธีทำจาก I เท่ากับ P ส่วน 4 พาย R ยกกำลังสอง แทนค่า P เท่ากับ 80.0 วัตต์ 4 พาย พายแทนด้วย 3.14 R แทนด้วย 2.50 เมตรยกกำลังสอง คำนวณออกมานะครับจะได้ I เท่ากับ 1.02 วัตต์ต่อตารางเมตร คำตอบนะครับความเข้มเสียงที่ตำแหน่งซึ่งอยู่ห่างจากแหล่งกำเนิดเสียง 2.50 เมตร มีค่า 1.02 วัตต์ต่อตารางเมตร หัวข้อถัดไปนะครับ ระดับเสียงและความถี่เสียงกับการเริ่มได้ยิน จากการทดลองเกี่ยวกับ การได้ยินของคนปกติพบว่าความเข้มเสียงที่มนุษย์สามารถได้ยินอยู่ในช่วงที่กว้างมากนะครับเช่นที่ความถี่เสียง 1,000 เฮิรตซ์เสียงที่เบาที่สุดที่มนุษย์สามารถได้ยิน มีความเข้ม 10 ยกกำลังลบ 12 วัตต์ต่อตารางเมตรและเสียงที่ดังที่สุดที่ไม่เป็นอะไรต่อแก้วหูมีความเข้ม 1 วัตต์ต่อตารางเมตรนะครับจะเห็นว่า เป็นช่วงที่กว้างมากนะครับก็คือจาก 10 ยกกำลังลบ 12 วัตต์ต่อตารางเมตรถึง 1 วัตต์ต่อตารางเมตรเนี่ยถ้าแบ่งเป็นช่วงสเกลก็เป็นถึงล้านล้านส่วนนะครับดังนั้นนะครับเพื่อลดช่วงที่กว้างมากนะครับจึงพิจารณาการได้ยินจากปริมาณที่ใช้สเกลล็อกการิทึมนะครับ และเรียกปริมาณนี้ว่าระดับเสียงดังนี้ ก็จะอยู่ในรูปสมการของบีตาเท่ากับ 10 log i ส่วน i 0โดยบีตาคือระดับเสียงนะครับมีหน่วยเป็นเดซิเบล I คือความเข้มเสียงที่พิจารณามีหน่วยวัตต์ต่อตารางเมตร I 0คือความเข้มเสียงอ้างอิงมีค่าเท่ากับ 1.0 คูณ 10 ยกกำลังลบ 12 วัตต์ต่อตารางเมตร นี่ก็เป็น ตารางระดับเสียงจากแหล่งกำเนิดต่างๆนะครับแหล่งกำเนิดเสียงก็ยกตัวอย่างเช่นการหายใจปกตินะครับก็จะมีระดับเสียงที่ 10 เดซิเบลนะครับ ผลการรับฟังก็คือแทบจะไม่ได้ยินการกระซิบแผ่วเบานะครับ 30 เดซิเบลเงียบมาก สำนักงานที่เงียบนะครับ 50 เดซิเบล นี่ก็อยู่เงียบนะครับ การพูดคุยธรรมดา 60 เดซิเบล ปานกลาง เครื่องดูดฝุ่น 75 เดซิเบล ดัง โรงงานทั่วไปถนนที่มีการจราจรหนาแน่นนะครับ ก็จะระดับเสียงอยู่ที่ 80 เดซิเบล ก็ดัง เครื่องเสียงสเตอริโอในห้องนะครับ 90 เดซิเบล เครื่องเจาะถนน แบบอัดลมนะครับ 90 เดซิเบล เครื่องตัดหญ้า 100 เดซิเบล ดิสโกเทค การแสดงดนตรีประเภทร็อกนะครับ 120 เดซิเบล นะครับ ซึ่งทั้ง 4 ข้อนี้นะครับ ถ้ารับฟังบ่อยๆ การได้ยินจะเสื่อมอย่างถาวรนะครับ ฟ้าผ่าระยะใกล้นะครับ ระดับเสียงอยู่ที่ 130 เดซิเบล เครื่องบินไอพ่นขึ้นระยะใกล้นะครับ ระดับเสียงที่ 150 เดซิเบล เครื่องยนต์จรวดขนาดใหญ่นะครับ ในระยะใกล้ ระดับเสียง 180 เดซิเบล นะครับ ผลการรับฟังนะครับ ไม่สบายหู เจ็บปวดในหู แก้วหูชำรุดทันที นะครับ รู้หรือไม่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นรูปตัวอย่างเครื่องวัดระดับเสียงนะครับ เครื่องวัดระดับเสียงครับ เป็นอุปกรณ์สำหรับวัดระดับเสียงในสภาพแวดล้อมทั่วไปนะครับ เช่นห้องเรียน ห้องทำงานท้องถนนนะครับ โดยวัดได้ระหว่าง 30 ถึง 130 เดซิเบลนะครับ ส่วนประกอบของเครื่องวัดได้แก่ ไมโครโฟน จอแสดงผล นะครับ แล้วก็สวิตช์เลือกการทำงานนะครับ นอกจากนี้นะครับ อาจจะใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่นะครับ โดยดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ที่ก็สามารถใช้วัดระดับเสียงได้เช่นเดียวกัน ตัวอย่างนะครับ 12.6 ระดับเสียงของเสียงซึ่งมีความเข้มเสียง 3.2 คูณ 10 ยกกำลังลบ 7 วัตต์ต่อตารางเมตรมีค่าเท่าใด แนวคิดนะครับ ใช้ความสัมพันธ์นะครับบีตาเท่ากับ 10 log i ส่วน i 0นะครับ เพื่อหาปริมาณที่เกี่ยวข้อง วิธีทำนะครับ จากบีตาเท่ากับ 10 log i ส่วน i 0แทนค่านะครับ i มีค่าเท่ากับ 3.2 คูณ 10 ยกกำลังลบ 7 วัตต์ต่อตารางเมตรนะครับ จากโจทย์ i 0มีค่าเท่ากับ 1.0 คูณ 10 ยกกำลังลบ 12 วัตต์ต่อตารางเมตรนะครับ นี่ก็เป็นความเข้มเสียงอ้างอิงนะครับ คำนวณออกมานะครับ จะได้เป็น 10 log นะครับ 3.2 คูณ 10 ยกกำลัง 5 นะครับ ล็อก 3.2 ก็มีค่าเท่ากับ 0.505 นะครับ ส่วนล็อก 10 กำลัง 5 ก็มีค่าเท่ากับ 5 คำนวณออกมานะครับ ได้ ระดับเสียงนะครับที่ 55 เดซิเบลนะครับ มาที่คำถามชวนคิดนะครับ ถ้าเสียงในตัวอย่าง 12.6 มีความเข้มเสียงลดลงครึ่งหนึ่ง ระดับเสียงจะเปลี่ยนไปอย่างไร แนวคิดนะครับความเข้มเสียงลดลงครึ่งหนึ่งนะครับจาก 3.2 คูณ 10 กำลังลบ 7 วัตต์ต่อตารางเมตร ก็จะ หาร 2 นะครับก็จะเหลือ 1.6 คูณ 10 กำลังลบ 7 วัตต์ต่อตารางเมตรนะครับใช้ความสัมพันธ์บีต้าเท่ากับ 10 log i ส่วน i 0นะครับเพื่อ หาปริมาณระดับเสียงนะครับ ก็จะ แทนค่านะครับแล้วก็คำนวณออกมา คำตอบที่ได้นะครับ จะเป็น 52 เดซิเบล จะเห็นว่าความเข้มเสียงนะครับลดลงครึ่งหนึ่งนะครับก็คือจาก 3.2 คูณ 10 กำลังลบ 7 เหลือ 1.6 คูณ 10 กำลังลบ 7 วัตต์ต่อตารางเมตรเนี่ยคิดเป็นระดับเสียงเท่ากับ 52 เดซิเบลนะครับดังนั้นระดับเสียงลดลงประมาณ 3 เดซิเบลนะครับตรงนี้ก็จะเห็นว่า เนื่องจากว่า เป็นสเกล log นะครับก็เลยไม่ได้ลดเป็นสัดส่วนกันนะครับ ต่อมานะครับมาพิจารณานะครับ ดู ความสัมพันธ์ระหว่างระดับเสียงที่มนุษย์ ได้ยินนะครับที่ความถี่ต่างๆนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นเสียง ที่มนุษย์ได้ยินนะครับที่ความถี่ 1,000 เฮิรตซ์เนี่ยก็จะเริ่มได้ยินที่ระดับ 0 เดซิเบลนะครับ แล้วก็ ไปจนถึงนะครับโดย ได้ยินแล้วไม่ได้รับความเจ็บปวดนะครับที่ ระดับ 120 เดซิเบลนะครับแต่ถ้าเราพิจารณา เสียงที่ความถี่ 100 เฮิรตซ์นะครับจะเห็นว่าจะเริ่มได้ยินที่ประมาณระดับ 35 เดซิเบลนะครับแล้วก็ เสียงดังสุดที่ ฟังแล้ว ยังไม่เจ็บปวดนะครับก็จะเกิน 120 เดซิเบลนะครับโดยเส้นสีแดงด้านล่างนะครับมีชื่อเรียกว่าขีดเริ่มเปลี่ยนของการได้ยินนะครับ แล้วก็เส้นสีแดงด้านบนนะครับมีชื่อเรียกว่าขีดเริ่มเปลี่ยน ของการเจ็บปวดนะครับตรงนี้ก็เป็นผลการทดลองนะครับ ต่อมานะครับมาดูแผนภาพแสดงช่วงความถี่เสียง ที่สัตว์ มนุษย์ผลิตและช่วงความถี่เสียงที่มนุษย์สัตว์ได้ยินนะครับ สีแดงนะครับก็จะเป็นความถี่ที่ได้ยินส่วนสีดำนี้เป็นความถี่ที่ผลิตได้นะครับตัวอย่างเช่นมนุษย์นะครับสามารถได้ยินเสียงในช่วงความถี่ 20-20,000 เฮิรตซ์แล้วก็สามารถผลิตเสียงได้ในช่วง 100-8,000 เฮิรตซ์นะครับถ้าเป็นสุนัขนะครับสามารถได้ยินเสียง ในช่วงความถี่ 15-50,000 เฮิรตซ์นะครับสามารถผลิตได้ในช่วง 450 ถึง 1,800 เฮิรตซ์นะครับถ้าเป็นแมวก็ได้ยินเสียงในช่วง 60 ถึง 65,000 เฮิรตซ์นะครับผลิตได้ในช่วง 760 ถึง 1,500 เฮิรตซ์ ค้างคาวนะครับสามารถได้ยินเสียงในช่วง 1,000 ถึง 120,000 เฮิรตซ์ แล้วก็ผลิตได้ในช่วง 10,000 ถึง 120,000 เฮิรตซ์นะครับนี่ก็เป็นตัวอย่าง นะครับของ ช่วงความถี่เสียงที่สัตว์และก็มนุษย์ผลิตและก็ ได้ยิน ชวนคิดนะครับ มนุษย์ สามารถได้ยินเสียงที่มีระดับเสียงต่ำกว่า 0 เดซิเบลได้หรือไม่นะครับ แนวคำตอบนะครับก็คือได้นะครับขึ้นอยู่กับความถี่ของเสียงนะครับเช่นเสียงความถี่ประมาณ 1,800 ถึง 5,300 เฮิรตซ์นี้ก็จะ สามารถได้ยินเสียงที่ระดับต่ำกว่า 0 เดซิเบลได้นะครับ อีกคำถามนะครับมนุษย์สามารถได้ยินเสียงที่มีระดับเสียงเกิน 120 เดซิเบลโดยไม่เจ็บปวดได้หรือไม่ แนวคำตอบนะครับก็คือได้นะครับขึ้นอยู่กับความถี่ของเสียงครับเช่น เสียงความถี่ประมาณ 20 ถึง 720 เฮิรตซ์นะครับและเสียงความถี่ สูงกว่าประมาณ 10,000 เฮิรตซ์นะครับนี่ก็จะ ได้ยินเสียงที่ระดับเกิน 120 เดซิเบลโดยไม่เจ็บปวดได้ หัวข้อถัดไปนะครับระดับสูงต่ำ ของเสียงแล้วก็คุณภาพเสียง การได้ยินเสียงของเรานะครับนอกจากขึ้นกับระดับเสียงและความถี่ของเสียงนะครับแล้วในชีวิตประจำวันยังเป็น สิ่งที่สัมพันธ์ต่อความรู้สึกและก็อารมณ์ของผู้ฟังนะครับก็คือเสียงสูงเสียงต่ำนะครับนอกจากนี้ยังจำแนกเสียงต่างๆว่าเป็นเสียงจากแหล่งกำเนิดใดได้ ระดับสูงต่ำของเสียงนะครับเมื่อเราได้ยินเสียงพูดนะครับเสียงดนตรีหรือว่าเสียงร้องเพลงเนี่ยบางคนอาจจะบอกว่าเสียงนี้เป็นเสียงสูงหรือเสียงต่ำ การระบุว่าเป็นเสียงสูงเสียงต่ำเสียงแหลมเสียงทุ้มนี้เป็นการบอกถึงระดับสูงต่ำของเสียงนะครับซึ่งเป็นการบอกในเชิงคุณภาพ ขึ้นอยู่กับผู้ฟังแต่ละคนบางคนอาจบอกว่าเสียงนี้สูงมากในขณะที่อีกคนนึงบอกว่าเป็นเสียงสูงธรรมดา อย่างไรก็ตามปริมาณที่สัมพันธ์กับระดับสูงต่ำของเสียงก็คือความถี่ของเสียงนะครับซึ่งเป็นการบอกในเชิงปริมาณนะครับสามารถวัดค่าเป็นตัวเลขเพื่อใช้เปรียบเทียบกันได้โดยตรง โดยทั่วไปนะครับเมื่อกล่าวถึงเสียงสูงนะครับหรือเสียงแหลมจะหมายถึงเสียงที่มีความถี่สูง และเสียงต่ำหรือเสียงทุ้มหมายถึงเสียงที่มีความถี่ต่ำ มาดูการเปรียบเทียบเสียงที่มีความถี่สูงกับเสียงที่มีความถี่ต่ำนะครับ รูปกอไก่จะเป็นเสียงที่มีความถี่สูงก็จะเห็นว่าเสียงที่มีความถี่สูงก็จะมีความยาวคลื่นน้อยนะครับ แล้วก็เสียงที่มีความถี่ต่ำนี้ก็จะมีความยาวคลื่นมาก ส่วนความดันที่เปลี่ยนแปลงก็จะเห็นว่า เท่าๆกันนะครับ ก็จะแตกต่างกันที่ ความยาวคลื่นนะครับ ต่อมานะครับคุณภาพเสียงนะครับ เครื่องดนตรี2ชนิดนะครับเช่นเปียโนขลุ่ย เล่นตัวโน้ตตัวเดียวกันนะครับที่มีความถี่เท่ากันแต่เราสามารถแยกได้ว่า เสียงใดเป็นเสียงจากเปียโนเสียงใดเป็นเสียงจากขลุ่ยนะครับในวิชาฟิสิกส์เราบอกว่าเสียงจากเครื่องดนตรีทั้งสองนี้มีคุณภาพเสียงแตกต่างกันนะครับ คุณภาพเสียงในวิชาฟิสิกส์นะครับจึงไม่ใช่การระบุว่าเสียงจากเครื่องดนตรีชนิดใดดีกว่ากันหรือไพเราะกว่ากันนะครับ แต่เป็นการบอกถึงรูปแบบของเสียงที่มีความเฉพาะตัวของเครื่องดนตรีแต่ละชนิดคล้ายกับลายนิ้วมือของแต่ละคน มาดูนะครับ อันนี้ก็คือ เมื่อเครื่องดนตรีนะครับเล่นโน้ตตัวหนึ่งนะครับเครื่องดนตรีจะผลิตเสียงที่มีความถี่หลายค่าออกมาพร้อมกันนะครับ เราจะเรียกว่าฮาร์โมนิกนะครับเสียงที่มีความถี่ต่ำสุดนะครับเราจะเรียกว่า ฮาร์โมนิกที่1นะครับหรือความถี่มูลฐานนะครับ เสียงที่เหลือนะครับจะมีความถี่เป็นจำนวนเต็มเท่าของความถี่มูลฐาน นะครับ ซึ่งก็จะเป็นฮาร์โมนิกที่2ที่3นะครับแล้วก็สุดท้ายจะเป็นคลื่นรวมที่เราได้ยินนะครับ โดยความสัมพันธ์นะครับจะอยู่ในรูปของ Fn เท่ากับ NF1 นะครับ โดย Fn ก็คือความถี่ของฮาร์โมนิกที่ n นะครับแล้วก็ F1 คือความถี่ของฮาร์โมนิกที่1นะครับหรือความถี่มูลฐาน ซึ่งเป็นความถี่ต่ำสุดนะครับ ฮาร์โมนิกเหล่านี้ก็จะรวมกันนะครับเป็นเสียงที่เราได้ยินนะครับ ในแผนภาพนี้นะครับก็จะคุณภาพเสียงนะครับจะเป็นตัวช่วย ที่อธิบายว่าทำไมเราถึงแยก เสียง ของเครื่องดนตรีได้ว่าเป็น เสียงจากเครื่องดนตรีชนิดใดนะครับรูปกอไก่ทางซ้ายมือนะครับเป็นรูปคลื่นเสียงของขลุ่ยไทย ส่วนรูปขอไข่นะครับทางด้านขวามือนี้เป็นรูปคลื่นเสียงของทรัมเป็ตนะครับก็จะเห็นว่า แตกต่างกัน หัวข้อสุดท้ายนะครับมลพิษทางเสียงและการป้องกันนะครับ เมื่อเรานะครับไปอยู่ใกล้ๆบริเวณ ที่กำลังมีการตอกเสาเข็มหรือว่ามีการขุดเจาะถนนนะครับด้วยเครื่องเจาะ หรือบริเวณโรงงานอุตสาหกรรมนะครับที่มีเครื่องจักรขนาดใหญ่ หรือในบริเวณสนามบินนะครับเสียงที่เกิดขึ้นในบริเวณเหล่านี้มีระดับเสียงสูงนะครับ นอกจากนี้ยังมีเสียงที่ก่อให้เกิดความรำคาญเสียงดังกล่าวจัดว่าเป็นเสียงรบกวนนะครับหากฟังเป็นเวลานานอาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพและจิตใจได้นะครับ เสียงรบกวนที่ดังและมีระดับเสียงสูงและก่อให้เกิดความรำคาญแก่ผู้ฟังนะครับเราจัดว่าเป็นมลพิษทางเสียงนะครับ ซึ่งอาจเป็นอันตรายต่อผู้ฟังได้นะครับ แนวทางการลดมลพิษทางเสียงนะครับสามารถทำได้3วิธีด้วยกันนะครับ1คือการควบคุม แหล่งกำเนิดเสียง 2. การควบคุมทางผ่านของเสียง 3. การควบคุมที่ผู้ฟัง เสียง มาดูแบบฝึกหัดนะครับแบบฝึกหัด 12 3.2 ข้อ 1 นะครับ หวูดในโรงงานมีกำลังเสียง 20 วัตต์ ถ้าคลื่นเสียงจากหวูดแผ่หน้าคลื่นออกไปเป็นรูปทรงกลม จงหาความเข้มเสียงที่ผิวทรงกลมซึ่งอยู่ห่างจากหวูด 150 เมตร วิธีทำนะครับ จาก I เท่ากับ P ส่วน A นะครับ เราจะได้ว่า I เท่ากับ P ส่วน 4 พาย R ยกกำลัง2แทนค่านะครับ P นะครับก็คือ 20 วัตต์นะครับ4 พายก็แทนด้วย 3.14 แล้วก็ R แทนด้วย 150 เมตร ยกกำลัง2คำนวณออกมานะครับจะได้ I เท่ากับ 7.07 คูณ 10 กำลังลบ 5 วัตต์ต่อตารางเมตรนะครับ ดังนั้นคำตอบก็คือความเข้มเสียงที่ผิวทรงกลมเท่ากับ 7.07 คูณ 10 ยกกำลัง 5 วัตต์ต่อตารางเมตร ข้อที่ 2 นะครับ เครื่องเสียงเครื่องหนึ่งในเวลา 5 วินาที ส่งพลังงานออกไป 750 พายจูล ที่ระยะห่างจากเครื่องเสียง 50 เมตร มีความเข้มเสียงเท่าใด วิธีทำนะครับ ความเข้มเสียงหมายถึงพลังงานคลื่นเสียงที่เคลื่อนที่ผ่านพื้นที่ตั้งฉาก 1 ตารางเมตรในเวลา 1 วินาทีนะครับก็จากสมการนะครับ I เท่ากับ W ส่วน T นะครับคูณกับ 4 พาย R ยกกำลัง2นะครับ ก็จะแทนค่านะครับW ก็คือพลังงานนะครับ 750 พายจูล T ก็คือ 5 วินาที 4 พายนะครับ ตัวนี้เราติดไว้เพราะเราจะตัดกับตัวข้างบน แล้วก็ 50ครับยกกำลัง2จะได้คำตอบเป็น 1.5 คูณ 10 กำลังลบ2วัตต์ต่อตารางเมตรครับความเข้มเสียงก็จะเท่ากับ 1.5 คูณ 10 กำลังลบ2วัตต์ต่อตารางเมตร ข้อ 3 เสียงที่มีความเข้มเสียง 4.9 คูณ 10 กำลังลบ 7 วัตต์ต่อตารางเมตร จะมีระดับเสียงเท่าใด วิธีทำนะครับก็จากบีต้าเท่ากับ 10 log i ส่วน i 0แทนค่านะครับ 10 log i ก็คือ 4.9 คูณ 10 กำลังลบ 7 วัตต์ต่อตารางเมตร i 0คือความเข้มเสียงอ้างอิงนะครับก็คือ 1.0 คูณ 10 ยกกำลังลบ 12 วัตต์ต่อตารางเมตรเราก็จะได้เป็น 10 log 4.9 คูณ 10 ยกกำลัง 5 นะครับ take log เข้าไปนะครับก็จะเป็น 10 log 4.9 บวก 10 log 10 ยกกำลัง 5 นะครับ log 4.9 ก็มีค่าเท่ากับ 0.690 log 10 ยกกำลัง 5 ก็คือ 5 นะครับก็จะได้เท่ากับ 56.9 เดซิเบลนะครับดังนั้นระดับเสียงเท่ากับ 56.9 เดซิเบล ข้อที่ 4 เสียงที่เกิดจากอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งขณะทำงานมีระดับเสียง 50 เดซิเบล จะมีความเข้มเสียงเท่าใด ก็จากนะครับบีตาเท่ากับ 10 log i ส่วน i 0นะครับ แทนค่านะครับบีตาก็แทนเป็น 50 นะครับก็จะเท่ากับ 10 log i i 0ก็คือ 10ยกกำลัง12 วัตต์ต่อตารางเมตรนะครับ แล้วก็เอา 10 หารทั้งสองข้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเหลือ 5 ตรงนี้ก็จะหายไปนะครับ ก็จะเหลือ 5 เท่ากับ 10 ก็เหลือ 5 เท่ากับ log i ส่วน 10ยกกำลังลบ12 วัตต์ต่อตารางเมตรนะครับ5ตัวนี้เราสามารถเขียนในรูปของ log 10 ยกกำลัง5นะครับ จะเห็นว่าตัวที่เน้นสีเหลืองนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากันนะครับ ก็จะจับมาเท่ากันแล้วก็แก้สมการ จะได้ i เท่ากับ 10 ยกกำลังลบ7วัตต์ต่อตารางเมตรนะครับ ดังนั้นคำตอบก็คือความเข้มเสียงเท่ากับ 10 ยกกำลังลบ7วัตต์ต่อตารางเมตร ไปข้อที่ 5 นะครับ ขลุ่ยไทยเล่นโน้ตเร ความถี่มูลฐาน 289 เฮิรตซ์ ถ้า 4 ฮาร์โมนิกแรกที่เกิดนะครับ ได้แก่ฮาร์โมนิกที่ 1 ฮาร์โมนิกที่ 3 ฮาร์โมนิกที่ 5 และฮาร์โมนิกที่ 7 นะครับ แต่ละฮาร์โมนิกมีความถี่เท่าใดนะครับ วิธีทำนะครับ หาความถี่จาก fn เท่ากับ nf1 นะครับ เมื่อ n เท่ากับ 1357 ฮาร์โมนิกที่ 1 นะครับ f1 ก็จะได้เท่ากับ 289 เฮิรตซ์นะครับ ฮาร์โมนิกที่ 3 นะครับ f3 เท่ากับ 3f1 นะครับ ก็ได้เท่ากับ 867 เฮิรตซ์ ฮาร์โมนิกที่ 5 นะครับ f5 เท่ากับ 5f1 นะครับ ก็ได้เท่ากับ 1,445 เฮิรตซ์ แล้วก็ฮาร์โมนิกที่ 7 นะครับ f7 ก็ได้เท่ากับ 7f1 นะครับ ก็ 2,023 เฮิรตซ์นะครับ นี่ก็คือ เป็นคำตอบนะครับของฮาร์โมนิกที่ 1 นะครับ ที่ 3 ที่ 5 แล้วก็ที่ 7ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับหัวข้อที่ 2 นะครับ การได้ยินเสียงนะครับ ขอบคุณครับ แล้วพบกันใหม่